เลิกงานแล้วจ้า กลับบ้านกันดีกว่า ไปเข้าลิฟต์ เข้าลิฟต์กดลิฟต์กลับบ้านกันเนาะวันนี้เลิกงาน อันนี้งานรอบเช้านะคะ ในถุงนั้นมีอะไร มีขวด <laughs> ในถุงนางมีแต่ขวด หอบขวด อ้าว ถึงชั้นใต้ดินแล้ว เดินออกไป ประตูออกไป เปิดประตูหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ อึอึอึย้อนกลับมาเอาแอลกอฮอล์สักหน่อย เช็ดมือ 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 เปิดประตูออกต่อ ชั้นใต้ดินที่จอดรถนะคะ ไปกลับบ้าน เลิกงานแล้วเนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกวัน เลิกงานแล้วก็กลับบ้าน รถจอดตรงไหน รถจอดตรงไหน นี่ พี่แดงอยู่ตรงนู้น เห็นพี่แดงแล้ว BD 94193พี่แดง เปิดประตูรถ อึบ เก็บขวด เก็บขวด เปิดท้ายรถ เก็บขวดหน่อยจ้า เอาขวดมาเก็บเนาะ เนี่ยท้ายรถมีแต่ขวดละ ใส่อะไรไม่หรอก ใส่แต่ขวด ปิดประตู ท้ายรถ อ้าว เตรียมตัว เตรียมตัวเดินทางไปด้วยกัน คนขับรถลืมใส่เข็มขัด <laughs> ลืมคาดเข็มขัด รถร้อง ไปกลับบ้านกันเลิกงานแล้ว มองซ้ายมองขวา เลี้ยวซ้าย มองซ้ายมองขวา เป็นไงถนนต่างประเทศสวยไหม วันนี้น้ำมันราคาเท่าไหร่ 9.59 ก็ประมาณเกือบ 50 บาทบ้านเราอ่ะ ต่อลิตรนะ น้ำมัน วงกลม เห็นต้นไม้ซ้ายมือไหมสวยเนาะ ด้านหน้าขวามือมีการก่อสร้างตึกนะ สร้างไม่นานนะ สร้างปีนี้เองนะเนี่ย ตึกอันเนี้ย แล้วก็เขาก็ของเก่ามันเก่ามาก ไฟเขียวขับผ่านตลอด ความเร็วอยู่ที่ 50 นะคะ ขับในเมืองความเร็วอยู่ที่ 50 นะคะ ต่อกิโล เข้าเกียร์ 4 ไป ยาวไป ยาวไป อ้าว ข้างหน้าไฟเหลือง เตรียมหยุด เบรกนิดนึง เข้าเกียร์ว่างแล้วใส่เกียร์หนึ่งรอเลย ใส่เกียร์หนึ่งแล้วก็รอหน่อยนึง เหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ไว้นะ พาดูเนาะถนนเมืองนอก ช่วงนี้เวลา 10 โมงเช้านะคะ 10 โมงเช้าของประเทศเดนมาร์ก เลิกงานตอนเช้า ไปเลย ยาวๆไป ยาวๆไปจ้า ยาวๆไป ไฟเขียวขับไปเลย มองซ้ายมองขวา แต่เราก็ขับผ่านไปได้ เพราะว่าเราเป็นสัญญาณไฟเขียว ขวามือเห็นไหมป่า ต้นไม้สวยดีเนาะ ยาวๆไป ยาวๆไป ขับไปเลย สวยๆ แบ่งปันถนนสวยๆ ยาวไป ยาวไป ถนนสวยๆ เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เหยียบเบรกนิด มองดูรถข้างหน้ากำลังมา สัญญาณไฟเขียวเหมือนกัน เราก็ต้องชะลอเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายจ้า ฟักต้าคือซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา นี่แหละที่เรามาขายขวด เรามาขายที่นี่ เรามาหยอดขวดที่นี่ ซูเปอร์นี้จะเป็นซูเปอร์ติดบ้านเราเนาะ เราก็จะออกแนวว่ามาขายขวดก่อนกลับบ้าน วันนี้วันศุกร์ต้องเคลียร์หลังรถ ต้องเคลียร์รถเนาะ เดี๋ยวเราพาไปต่อนะคะ ขอจอดแป๊บหนึ่ง ดับเครื่องรถ เป็นยังไง